บอกให้แม่หมื่นสวัสดีก่อนเร็ว บอกให้บัวตองขอบคุณด้วย ขอบคุณพี่พัดมากๆนะครับผม ชิมดูก่อนสาวๆจะกินไหม น้องทีมบอกให้บัวตองขอบคุณค่าก่อนเร็ว จ้าก่อน บัวตองคำหมื่น ค่ะให้เลย
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่พัฒน์มากๆนะครับขอให้พี่พัฒน์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมขอบพระคุณครับ
ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านพวงเงินนะครับผม เอาหญ้ามาฝากพวงเงินนะครับสวัสดีครับมาเร็วพวงเงิน สวัสดีครับ ครับก่อนเร็ว ดังๆ ครับนี่ก็เอาหญ้ามาแบ่งให้ น้องพวงเงินกินด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผมนะครับ ตอนนี้ รถหญ้ามาส่งนะครับที่บ้านคำหมื่นของเรานะครับ ทั้งหมด 284 มัดนะครับ แต่เราก็แบ่งไป ให้ สีนวลพี่ดาวบัวตองคำหมื่นนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่พัฒน์มากๆนะครับผม กราบขอบพระคุณพี่พัฒน์มากๆนะครับ ผมหญ้า 284 มัดนะครับ ที่ท่านได้สั่งลงมาให้สี่สาวนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนร่ำๆรวยๆนะครับ วันนี้เราเอาลงที่บ้านคำหมื่น ที่เดียวเลยนะครับ ผมแล้วอีกอย่างแล้วเราก็จะแบ่งไป ให้สีนวลให้พี่ดาวนะครับ เชือกละ60 มัดนะครับผม ครับโอ้เยอะเลยนะครับผม ลงที่นี่นะครับ284 มัดนะครับผม แบ่งให้ สีนวล60พี่ดาว60นะครับ ที่เหลือก็บัวตองคำหมื่นนะครับ เอาไปให้คำหมื่นบัวตองชิมก่อน คนละ2 มัดไปเด็กๆ ไปว่าถือไป2 มัดพี่ทีมถือไป2 มัดไป ด้านล่างก็ได้หนูเอานั่นแหละเอานั่นแหละหิ้วไปเลย
กินไม่เป็นตัวใหญ่ไงเลยมัดใหญ่
เอาเลยมัดใหญ่เลยแม่หมื่นจะได้มัดใหญ่เอา บอกให้แม่หมื่นสวัสดีก่อนเร็ว บอกให้บัวตองขอบคุณด้วย ขอบคุณพี่พัดมากๆนะครับผม ชิมดูก่อนสาวๆจะกินไหม น้องทีมบอกให้บัวตองขอบคุณค่าก่อนเร็ว จ้าก่อน บัวตองคำหมื่น ค่ะให้เลย โอ้เอาบัวตอง บัวตองช้าๆบัวตอง โอ้ แม่หมื่นนะครับผมมัดเดียวแป๊บเดียว แล้วเราจะเอามาเรียงเอาไว้นะครับผมจะมาเรียง โอ้ ครับ กินอร่อยอร่อยมากเลยครับผมข้าวหมื่น ครับผมก็กราบขอบพระคุณพี่พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่ได้สั่งหญ้าให้สาวๆได้กินได้ทานนะครับ ช่วงนี้นะครับดูอาหารการกินเราไม่มีนะครับ ผมอาหารการกินเรา ขาดแคลนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ บัวตองก็กินอย่างดีเลยครับ ผมกินไม่สลัดเลยบัวตองนี้หยิบกินอย่างไม่แบบว่าไม่สลัดนะครับ หยิบกินหยิบกินนะครับ นะครับ เอ้ยใครมาขโมยหญ้านะ
เขาชอบมาขโมยหญ้า
โอ้คนโจ้มาขโมยหญ้าเลยนี่
เอาต้นกล้วยมาแลกหญ้า
เอาต้นกล้วยมาแลกหญ้าบ่60มัดนะครับ ผมสวัสดีครับ60มัดนะครับถอยรถมาไปยังไม่ไกลหน่อยข้ามสี่เหลี่ยม60อ่ะ
ก็น่าจะหามา
ไอ้ทีม ยกช่วย ตัวอะไรก็
มันจะนับไม่ถูก
60เอาไปว่างข้างหน้าก็ได้ทีม เออนับไปกองไงเออ
เก็บเอามาไกลๆน้องเอามาตรงนี้
โยนวางไว้เออ พี่ดาว60สีนวล60นะครับ
วางไว้ก่อนค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่พัฒน์มากๆนะครับขอให้พี่พัฒน์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมขอบพระคุณครับ
ครับ เดี๋ยวตอนนี้รอสีนวลมาเอานะครับผมเดี๋ยวนับเอาไว้ให้สีนวลนะครับ ตอนนี้เราแบ่งกันแล้วเราเอามา ตั้งเอาไว้นะครับผมเอามาเรียงเอาไว้นะครับ น้องเพวากับน้องทีมนะครับผมเป็นคน ขนหญ้ามาเรียงนะครับ ขยันขันแข็งมากเลยนะครับ ตั้งเอาไว้เพื่อจะไม่ให้หญ้าอับนะครับ ไม่ให้หญ้าเหลืองง่ายๆนะครับ ให้ลมถ่ายเทนะครับผมจะได้ไม่ทับกัน มาแล้วครับผมขนหญ้ามาแล้วครับผม โอ้มีแต่เด็กๆสาวๆเลยครับผมโอ้ย <laughs> เบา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  พาน้องซิ่งจังเลย โอ้ยขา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  โอ้มีแต่ลูกสาวนะครับบ้านนี้ครับผม เอาพอแล้วลูกพอแล้วเบรกเบรกเบรก โอเค พอแล้วแค่นั้นเลยลูกแค่นั้นแหละดึงลงเลย รอบนี้เท่าไหร่
รวมกับอันนี้ด้วย
รวมนี้90ทำแล้วก็ไปอาบน้ำด้วยคันคัน โอ้หญ้าสวยๆเลยครับผม โอ้ตัวเล็กก็อยากช่วยด้วยบ่น้องจูน มันจะคันด้วยลูกมันจะคัน เอาไปเลี้ยงดีๆเอาช่วยกันโอ้ เก่งมากเลยครับผม โอ้ สองสาวก็มองกันใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวให้แพรวาเอามาให้สองสาวคนละสองมัดลูก เอามาให้แม่หมื่นกับน้องตองเร็ว น้องจูนน้องจูนเอามาให้เร็วเอามาให้ช้างเร็วจูน โอ้ ลูกบัวตองครับผมไม่ยอม เอาไม่ยอมวางให้หญ้าติดดินเลยครับผมดูครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ กินเก่งมากๆเลยนะครับผม ครับเด็กๆก็เลี้ยง เลี้ยงดีๆลูกเลี้ยงดีๆอย่าให้มันล้ม อร่อยไหมคำหมื่น โอ้หลับตากัน หลับตากินกันเลยนะครับผม ทานให้อร่อยนะสองสาว ตองอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ตองอร่อยไหม อร่อยไหมเสียงก่อน เสียงอร่อยไหมเสียงก่อนอร่อยไหมอ๋ออร่อย อ่ะทานให้อร่อยครับ สีนวลมาเอาแล้วนะครับผม60 มัดนะครับพรสว่างมาเอาแล้ว ทีมงานขนหญ้าไปเก็บนะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็ทำงานขยันขันแข็งมากเลย
แม่บอกว่าไม่กิน
ครับขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับมากๆเลย ก็ สำหรับหญ้าสวยนะครับ ที่คุณแม่นะครับมอบให้ก็ขอ ให้คุณแม่นะครับจงมีแต่สุขภาพร่างกายนะครับพลานามัยนะครับ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงใจสวัสดีด้วยตลอดตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับก็แบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านพวงเงินนะครับผมเอาหญ้ามาฝากพวงเงินนะครับสวัสดีครับมาเร็วพวงเงิน สวัสดีครับ ครับก่อนเร็ว ดังๆ ครับนี่ก็เอาหญ้ามาแบ่งให้ น้องโพเงินกินด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณพี่พัฒน์มากๆเลยนะครับผม เราได้นำหญ้ามาแบ่งกันนะครับผม ให้น้องโพเงินได้กินด้วยเพราะว่าน้องโพเงินบ้านอยู่เชือกเดียวนะครับผมห่างจากบ้านเรามา1 กิโลนะครับ ขนาดเอาหญ้ามาฝากครับผม ยังจะนักเลงอีกนะครับมีของมาฝากนะครับผมคู่ปรับก็คือคู่ปรับนะครับผม เอาหญ้ามาฝากก็ยังจะนักเลงอีกนะครับผม นะครับดู นะครับ นักเลงอีกนะครับ เอาหญ้ามาฝากก็ยังจะนักเลง ครับ เอามาแบ่งให้พวงเงินได้กินด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ครับก่อนเร็ว นี่ยังไม่ได้ทำตามคำท้าของ คุณพี่เมษานะครับ บอกว่า อยากจะให้ผม ลองขึ้นโพเงินสักครั้งนะครับผม ตอนนี้ผมยัง ไม่กล้านะครับ ผมยังไม่กล้าเข้าไป ตอนนี้ควานก็ไม่อยู่ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม ที่สั่งหญ้ามาให้ น้องช้างเราได้ทานได้กินกันนะครับ ผมก็ได้ทำหน้าที่สะพานบุญ แจกตัวต่อให้เพื่อนๆได้กินนะครับ ด้วยกันนะครับ ผมเชือกไหนที่ยังไม่ได้กินนะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับช่องฟังกระเหมือนของเราด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ